การเข้าถึงพรสวรรค์และความสามารถทางจิตวิญญาณของคุณ สารจากสภาแห่งแอนโดรเมดา พวกเราคือสภาแห่งแสงแอนโดรเมดา และเรารู้สึกตื่นเต้นยินดีอย่างยิ่งที่ได้เชื่อมต่อกับพวกท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ในขณะนี้ ไม่ว่าชีวิตของท่านณที่นั่น จะดูเหมือนเป็นเช่นไรก็ตาม จงรู้ไว้เถิดว่าท่านกำลังดำเนินไปอย่างยอดเยี่ยม ท่านกำลังใช้ชีวิตที่มีความหมาย มีคุณค่า และคุณค่านั้นก็มิอาจวัดปริมาณ หรือแม้แต่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นได้เสมอไป ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงต้องสามารถเติมเต็มใจที่จะยอมรับในตนเอง ท่านมีพรสวรรค์อีกมากมาย เหลือคณานับอยู่ภายในตัวท่านรอการค้นพบ และเมื่อท่านเห็นผู้อื่นที่มีพรสวรรค์ซึ่งท่านยังไม่มี จงตระหนักรู้ว่าพวกเขาเข้ามาในชีวิตหรือในห้วงการรับรู้ของท่านก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อแสดงให้ท่านเห็นถึงความเป็นไปได้ต่างๆ บัดนี้ พรสวรรค์และความสามารถทางจิตวิญญาณอาจต้องใช้เวลาในการเบ่งบานให้ปรากฏผล มันอาจค่อยๆผุดขึ้นมาสู่พื้นผิว แต่ก็อาจใช้เวลานานกว่าที่ท่านปรารถนา กว่าจะขึ้นมาถึงพื้นผิวได้ ท่านต้องตระหนักถึงความปรารถนาของตนเอง และท่านก็ตระหนักถึงเวลาด้วยเช่นกัน และการตระหนักรู้ถึงเวลานั้นบางครั้งก็อาจกลายเป็นอุปสรรคขัดขวางท่านได้ เพราะท่านมีกรอบเวลาของตนเองที่คิดว่าเหมาะสมแล้วสำหรับท่านสำหรับการเปลี่ยนแปลง การที่ความปรารถนาจะปรากฏเป็นจริงขึ้นในความเป็นจริงของท่าน แต่ท่านไม่มีทางล่วงรู้ได้เลยว่าภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นจะเป็นเช่นไร และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมท่านจึงต้องไว้วางใจและต้องมีศรัทธาว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม ที่ท่านปรารถนาจะประสบในชีวิต มันจะมาถึงท่านและสิ่งนี้ก็จะเป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพรสวรรค์และความสามารถทางจิตวิญญาณ มีพรสวรรค์และความสามารถอีกมากมายเหลือคณานับ เกินกว่าที่ท่านจะจินตนาการได้ ซึ่งดำรงอยู่ภายในตัวท่านณขณะนี้ และท่านไม่จำเป็นต้องพยายามอย่างหนักเพื่อเข้าถึงมัน เพื่อทำให้มันผุดขึ้นสู่พื้นผิวสำหรับท่าน แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ตรงกันข้ามต่างหากที่เป็นจริง ท่านต้องผ่อนคลายและปล่อยให้มันขึ้นมาสู่พื้นผิวเอง บ่อยครั้งที่การทำเช่นนั้นเกี่ยวข้องกับการที่ท่านเพียงแค่เป็นตัวของตัวเองและซื่อสัตย์ต่อตัวเอง มันเกี่ยวข้องกับการที่ท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีอิสรภาพ และเรายังต้องเตือนท่านให้ระวังการยึดถือความเชื่อที่ว่า ชีวิตของท่านจะยังไม่เริ่มต้นขึ้นจริงๆจนกว่าท่านจะเข้าถึงพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณได้อย่างหนึ่งอย่างใดเสียก่อน เพราะนั่นไม่เป็นความจริง ท่านสามารถใช้ชีวิตที่สมบูรณ์และน่าพึงพอใจได้ในขณะนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าท่านกำลังจะทำอะไร เพียงแค่ท่านตัดสินใจเลือก ท่านสามารถตบไหล่ให้กำลังใจตัวเองได้เพียงเพราะการดำรงอยู่และมีประสบการณ์ชีวิตบนโลก หรือท่านจะตำหนิตัวเอง ชี้นิ้วใส่ตัวเอง และถามตัวเองว่าทำไมท่านยังไม่ระเบิดพลังพรสวรรค์ และความสามารถทั้งปวงที่ท่านรู้จัก และที่ผู้อื่นได้แสดงให้เห็นว่าเป็นไปได้ออกมาสักที แบบไหนที่ให้ความรู้สึกที่ดีแก่ท่าน ท่านต้องถามคำถามแบบนี้กับตัวเอง เพราะมันเป็นคำถามที่สำคัญ และจะเป็นคำถามที่สำคัญเสมอไป จงตามกระแสธารแห่งความรู้สึกดีๆ เพื่อที่จะได้สัมผัสกับสิ่งดีๆ ที่ทำให้รู้สึกดีๆ มากขึ้นในความเป็นจริงของท่าน แต่หากท่านกำลังรอคอยให้สิ่งดีๆ ทั้งหมดปรากฏขึ้นก่อน เพื่อที่ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เช่นนั้นแล้ว ท่านก็กำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ลองนึกถึงเด็กที่สนุกกับการเล่นกิ่งไม้ กล่อง หรือก้อนหิน แล้วท่านจะเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับท่านในชีวิต ท่านสามารถพึงพอใจกับความสามารถในการหายใจอย่างมีสติได้ง่ายพอๆกับที่ท่านอาจพึงพอใจกับพรสวรรค์หรือความสามารถทางจิตวิญญาณบางอย่างที่ท่านยังเข้าไม่ถึง และเมื่อท่านรู้สึกทึ่งกับความสามารถของตนในการหลับตาและสูดลมหายใจอย่างมีสติ ท่านจะเห็นว่าท่านสามารถได้รับอะไรมากมายเพียงใดจากประสบการณ์อันเรียบง่าย มันอาจจะเรียบง่าย แต่มันลึกซึ้งและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ และยิ่งท่านทำมันมากเท่าไหร่ ท่านก็จะยิ่งค้นพบมากขึ้นเท่านั้นในแง่ของสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับท่าน การก้าวเดินทีละก้าวเล็กๆ นำไปสู่การเดินทางที่ยาวไกลมากกว่า และมันจะทำให้ท่านไปสู่ทุกสิ่งที่ท่านต้องการ หากท่านเชื่อว่าสิ่งที่ต้องทำทั้งหมดก็คือการก้าวต่อไป แต่หากท่านเชื่อว่าท่านต้องทำการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ และต้องเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ครั้งแล้วครั้งเล่า เช่นนั้นแล้ว ท่านก็จะติดอยู่กับการรอคอยให้การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ครั้งแรกเกิดขึ้น จงทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง หากท่านต้องการเข้าถึงพรสวรรค์และความสามารถทางจิตวิญญาณของท่านให้มากขึ้น เพียงแค่จูนคลื่นความรู้สึกเข้าสู่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในหัวใจของท่าน และจงทำเช่นนั้นบ่อยๆ และทำให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราขอสัญญาว่าทุกสิ่งที่ท่านต้องการนั้นบรรจุอยู่ในพื้นที่นั้น และเรารู้ว่าพวกท่านแต่ละคน และทุกคนมีความสามารถที่จะจดจ่ออยู่ตรงนั้นได้ แต่ท่านต้องแสดงให้เห็นประจักษ์แก่ตนเองก่อน เราเห็นผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังทำสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา และเราเห็นผลลัพธ์ในชีวิตของพวกเขา และเราปรารถนาให้พวกท่านทุกคนได้รับสารนี้จากเรา ได้สัมผัสกับผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์เหล่านี้ด้วยเช่นกัน พวกเราคือสภาแห่งแสงแอนโดรเมดา และเรามีความสุขที่ได้รับใช้ท่านในทางนี้ โดยสรุปบทนี้เน้นย้ำว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองและมีพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณซ่อนอยู่ภายใน การเข้าถึงพรสวรรค์เหล่านี้ไม่ใช่การพยายามอย่างหนัก หรือการรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่มันคือการผ่อนคลาย การยอมรับในตนเอง การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและซื่อสัตย์ต่อตนเองในปัจจุบัน การเห็นผู้อื่นที่มีพรสวรรค์ควรเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่การเปรียบเทียบ การจดจ่อกับปัจจุบันขณะ การฝึกฝนสิ่งเรียบง่าย อย่างเช่นการหายใจอย่างมีสติ การเชื่อมต่อกับหัวใจจะช่วยเปิดทางให้พรสวรรค์และความสามารถเหล่านั้น ปรากฏขึ้นเองตามธรรมชาติในเวลาที่เหมาะสม ผ่านความไว้วางใจและศรัทธาในกระบวนการ ท่านต้องผ่อนคลายและปล่อยให้ พรสวรรค์ทางจิตวิญญาณ ขึ้นมาสู่พื้นผิวเอง บ่อยครั้งที่การทำเช่นนั้นเกี่ยวข้องกับการที่ท่านเพียงแค่เป็นตัวของตัวเองและซื่อสัตย์ต่อตนเอง ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบ
ขอต้อนรับ
หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ และเพื่อนๆอยากเลี้ยงกาแฟแอดมิน สามารถดูรายละเอียดแนวทางการสนับสนุน ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ และผมก็มีหนังสือ อีบุ๊ก ของทางช่องให้เพื่อนๆได้โหลดไปอ่านฟรี แทนคำขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด The Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทางสู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ The Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การรับรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้